พอ มันไม่มีอะไร คุณลองคิดดูนะเส้นผมโดนตัด ถ้าเขาเป็นคนตัดพ่อพระเอกณดาวอังคารตัด แล้วเพื่อเบี่ยงประเด็นเบี่ยงประเด็นเบี่ยงประเด็นใส่ตัวเองเหรอ ตัดแล้วเอาไปโปรยใส่รถตัวเองเพื่อให้ตัวเองโดนจับเหรอ ผมเชื่อว่าประเด็นเนี้ย มันมาก่อนหน้าที่ตัวตุ่นจะไปตรวจหรือหลัง พอถามหาว่าเฮ้ย ไอ้นี่ทะเลาะกับใครบ้าง ไอ้นี่ทะเลาะกับใคร ไอ้พ่อพระเอกมันเคยทะเลาะกับใครไหม เคยทะเลาะกับไอ้ไหล มีเรื่องมีราว แล้วมันเคยทะเลาะกับอีฐานไหมไม่เคย ไม่เคยทะเลาะกับอีฐาน อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญคนที่ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยทะเลาะกันเลย แต่วันดีคืนดี ไอ้พ่อพระเอกณดาวอังคารไม่พอใจอะไร ไม่พอใจอะไร เขาไม่พอใจอะไรทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะ แล้วใครมันจะโง่เอาเส้นผมไปโปรยในรถตัวเอง คนที่ไม่เคยทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันมา มาวัด GPS ก็มา ในวันนั้นก็ไม่ได้เห็นมีอะไร พอไปตัดเส้นผมแล้วเนี่ย พอไปตัดเส้นผมแล้ว สิ่งหนึ่งที่ ไม่มีใครคาดคิดคือ คดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ย มันจะมีคนสนใจมันจะมีคนสนใจ สื่อประโคมข่าวคนสนใจโซเชียล YouTube โอ้โหมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรยังไง นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างมันปิดบังไม่ได้ปิดบังสื่อไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเคลียร์ มันต้องเคลียร์ในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่งผมจะบอกให้ว่า พอ ผมเชื่อว่า FC หรือคนที่ติดตามคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง เขา ไม่สิ้นความสงสัยอยู่ในความรู้สึกของเขา เขาจะมีความรู้สึกว่ามันใช่เหรอ แล้วถามว่า เส้นผมนั้นเอาไปทำอะไรตุ๊กตาที่อยู่บนภูเหล็กแก๊สไปเพราะอะไรยังไง ก็ต้องถามหาว่าแรงจูงใจแรงจูงใจที่กระทำนั้นกระทำไปเพื่ออะไร การทำแล้วได้อะไร เขาได้อะไรจากการที่ตุ๊กตาตัวนั้นไปอยู่บนภูเหล็กแก๊ส ผลประโยชน์นั้นน่ะ ผลประโยชน์ที่ตุ๊กตาไปอยู่บนภูเหล็กแก๊ส มันได้อะไร ใครได้ประโยชน์ใครได้ประโยชน์ตรงนั้น แรงจูงใจ ถามที่ว่าเคยทะเลาะกันไหมไม่มีการทะเลาะไม่มีการทะเลาะตบตีไม่มีเรื่องการแบ่งนี่แบ่งสินแบ่งนั่นแบ่งนี่ ไม่มี เรื่องธุรกิจกลายเป็นว่า คนที่ทะเลาะเรื่องธุรกิจกลายเป็นไอ้ไหลทะเลาะเรื่องธุรกิจ กับใครกับพ่อพระเอกหน้าดาวอังคาร เกี่ยวกับ อีธานไหมไม่เกี่ยว คนฟัง มันไม่เก็ตนี่ทะเลาะกันเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดว่า ตัดผม เอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ แล้วใคร มันเป็นคน คลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ใครที่มันเป็นคนที่ ใฝ่รู้สนใจในเรื่องไสยศาสตร์ จะมองแต่ว่าพ่อพระเอก คลั่งไคล้ไสยศาสตร์ใช่ไหม ถ้าคิดดูแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย <coughs> อีธานแต่ก่อนเป็นเจ้าแม่ไฮโล นั่งเป็น10-20 ชั่วโมงเพราะเจ้าแม่ไฮโลมันต้องนั่งนานจนสภาพร่างกายแย่ มีลูกยาก อยู่ในวงไฮโลจนหน้าดำคร่ำเครียดแล้วนะ การเล่นไฮโลการเล่นการพนันมันก็ต้องมี ของคงของขลังอะไรก็ว่ากันไป อันนั้นในส่วนนั้น ยังเลี้ยงอะไรอีกยังเลี้ยง น้องแมวอีก เพื่ออะไร เพื่อแสวงหาน้องแมวมันคืออะไร ขอโชคขอลาภ ขอให้ดวงดี เก็บน้องแมว อันนี้ไอ้ไหลเคยเห็นอยู่นะ เขาเอามาโชว์อยู่ อีฐานเคยเอามาโชว์อยู่ว่ามันได้น้องแมวมา ใฝ่หาเรื่องพวกนี้ มันก็ ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมดาก็ธรรมดาแต่ถ้าพูดถึงว่าเฮ้ย อีฐาน มึงใฝ่หาเรื่องพวกนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ อีกเยอะแยะมากมายนะที่ยังไม่เล่าอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะสิ่งที่ผมเล่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ เป็นนิทานเล่าให้ฟัง แล้วทีนี้ถามว่า ใครได้ประโยชน์จากตุ๊กตาไปอยู่บนภูเหล็กแก้ว ท่านสังเกตไหมว่า ใครก็ตามที่ มีอยู่มีกินมีอยู่มีกินความมีอยู่มีกินเนี่ย อีฐานจะชอบไปด่าเขาไปว่าเขา โดยให้คนอื่นไปด่า สมมุติว่า ชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงขายของได้เพราะเกิดคดี อีฐานก็จะบอกว่าหากินกับ ตุ๊กตาเขา คนส่งของมาให้ตาและยาย เขาก็จะบอกว่า ได้ของมาจากตุ๊กตาเขาตาย ทั้งที่ เขาอยากจะให้ มันเกี่ยวเหรอ ก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีตุ๊กตาก็ไม่มีใครรู้จักใครอยากให้เกิด ใครอยากให้เกิดล่ะ ไม่มี แต่มันเกิดขึ้นมาคนก็อยู่ เราไม่ได้ไปห้ามสื่อให้มาสัมภาษณ์เราเราสัมภาษณ์เราออกทีวีไปคนก็รู้จัก มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่เฮ้ยมันก็อยู่อย่างนี้ แต่ทำไมคน อีฐานถึงมองว่าหากินกับตุ๊กตาเขา เข้าวัดเข้าวาไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยกูต้องทำบุญให้กับตุ๊กตากู ทำบุญแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ผมถามว่ากินข้าวกินทุกวันไหมก็กินทุกวัน นี่วันเด็กนะ ไม่รู้ว่าระหว่างอีธานกับอดีตสามีใครจะเอา นมเปรี้ยวไปให้ทาสที่ตุ๊กตาไอเนี่ยก่อนนะ ไม่รู้มันรู้หรือเปล่าว่าวันนี้คือวันเด็ก หรืออะไรยังไงต้องเอาขนมไปให้ตุ๊กตาเขา มันนึกได้หรือเปล่าหรือว่าไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าลองคิดดูนะ คนคือมองว่าใครที่ได้ผลประโยชน์กับตุ๊กตาตัวนั้นที่เสียไป เขาไม่ชอบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น แม้แต่ ไอเรานี่ยังงง แม้แต่ ตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจว่าพ่อพระเอกและแม่นางเอกฝันเห็นตุ๊กตาก็ไม่ได้ ฝันเห็นตุ๊กตา ก็ไม่ได้ มันเป็นอะไร ไปห้ามความฝันเขาอีก เขาฝันเห็นตุ๊กตาก็บ่นด่าเขา เอ้า ไปกันใหญ่แล้ว
มึงอะไรไม่ฝันเห็น มึงฝันเห็นตุ๊กตากูเห็นหยังกูบ่ให้ฝันกูบ่ให้ฝัน
อ้าว แล้วยังไง ไปห้ามความฝันเขาอีก เขาก็ โอ้กูงงกูงึด กูบ่เข้าใจเลย
มึงอะ มึงแน่เหรอ มันฝันเห็นตุ๊กตากูดังเลยมันดังเลย
เอา คือ ผู้สื่อข่าวถามว่าฝันเห็นไหมเขาบอกฝันเห็นแล้วเขาก็ ร้องไห้แล้วก็
มันแสดงมันแสดงมันแสดงอะไรนั่นมันแสดงมันเรียกเรตติ้ง
ไปยุ่งอะไรกับชีวิตเขา มันไปอย่างหนังกระดอก
มึงหากินมึงด่ามึงด่า
เอา เขาฝันเห็น นักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วฝันเห็นแล้วเขาก็ร้องไห้ แล้ว อีธานไม่พอใจที่เขาฝันเห็นหรือไม่พอใจที่ คนเข้าไปให้กำลังใจ เอ้า แสดงว่ามึงอิจฉาเขานี่ ไอสิ่งที่อะไรแปลกใจคือ มึงแท้ๆเนี่ยทำไมไม่ฝันเห็นตุ๊กตามึงบ้างล่ะ หรือยังไง ทำไม มึงถึงไม่กูก็แปลกใจทำไม อีธานทำไมไม่ฝันเห็นลูกมึง ไม่ฝันคนอื่นฝันเป็นเรื่อง